วันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่าใช้หูฟังอันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างกับ 1More S สามสิบเอ็ด นะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมจะเอาทุกๆอย่างที่ผมได้ลองใช้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังรองเท้าวิ่งรองเท้าหรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ได้ลองใช้เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังเผื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในในการเลือกซื้อของของตัวเองนะครับผมอ่ะวันนี้เราเอาหูฟัง 1More อีกรุ่นหนึ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังนะ หลังจากที่เอาไปใส่ลองวิ่งใส่ไปทำงานใส่ขับรถมาแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 1More S สามสิบเอ็ด นะครับผมครั้งที่แล้วได้เล่าให้ฟังถึง 1More S ยี่สิบ ไปแล้วนะครับ อันนั้นก็จะเป็นแบบอ่า ear clip นะครับหรือ clip on นะครับ ถ้ายังไม่ได้ดูหรือใครสนใจไปกดลิงก์ดูได้ด้านบนนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วนอันนี้นะคือชื่อรุ่น S สามสิบเอ็ด นะครับผมเป็นอีกแบบหนึ่งนะก็เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงท้ายมีตอบคำถามท้ายคลิปด้วยนะครับ เจ้า 1More S สามสิบเอ็ด เนี่ยก็จะมากับกล่องเล็กแค่นี้เองนะ แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เองก็แบบแค่แบบใหญ่กว่าฝ่ามือนิดหน่อยนะครับ กระทัดรัดนะ แล้วก็เป็นหูฟังที่ราคาพันกว่าบาทเองนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่ามันใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง แต่ราคามันพันกว่าบาทเองนะครับ เคสเขาจะเป็นเคสแบบสีดำด้านแบบนี้นะ ก็จะมีโลโก้ 1More อยู่ตรงนี้นะครับ ไซส์ของเคสเขาก็ประมาณนี้นะครับ กระทัดรัดก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะ ก็ประมาณนี้เป็นดำด้านนะครับผมอ่ะแล้วพอเปิดเคสออกมาเนี่ยก็จะเห็นหูฟังอันนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มรีเซ็ตอันนี้นะครับ สามารถกดตัวนี้เพื่อรีเซ็ตอ่าให้ไป pair กับตัวเครื่องอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ โดยกดรีเซ็ตตรงนี้นะ ผมเอาสเปคอันนี้มาจาก Shoppee นะ อันนี้น่าจะซื้อผ่านทั้ง Shoppee Lazada ได้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแปะลิงก์เข้าไว้ให้ด้านล่างนะครับผม หูฟังอันนี้เป็นหูฟังแบบ Open Ear นะครับ Open Ear แบบว่าไม่ได้อุดหูนะครับ แล้วก็มี Driver ขนาด สิบ สี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามีฟังก์ชันที่เป็น Bass More เหมือนกับตัว เอส ยี่สิบ ที่เคยเล่าให้ฟังไปนะ และก็จะมีในส่วนของตัว เอ ไอ ที่เป็น noise cancelling ด้วยนะครับ ตัดเสียงรบกวนนะครับ และก็จะมีไมโครโฟนอยู่ข้างละ สอง ตัวนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ ชั่วโมงนะ กับตัวเคสชาร์จนะครับ ส่วนตัวมันเองเนี่ยใช้ได้นานถึง แปด ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็จะมีสีให้เลือกนะ ณ ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะ ก็จะมีสีดำและก็สีขาวนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผม ด้านหลังจะมี รูที่เอาไว้ชาร์จตัว Type C นะครับ ชาร์จเร็วได้นะ หูฟังก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะ มีตัว เด็กเหล็กที่เอาไว้ ตรงกับตัวแท่นชาร์จนะ แล้วก็จะมีไมค์ตรงนี้ มีรูไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้เนี่ย เป็นอุปกรณ์ที่เป็นซิลิโคนนะ พรีเมียมเลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ถ่วงน้ำหนักเวลาเราใส่เข้ามาในหูแบบนี้ แวบ นี่ อย่างนี้ ก็สวยดีนะ ก็สวยดี ก็ถือว่าหูฟังพันกว่าบาทแบบนี้นะ แล้วทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ จับเข้าไปแล้วเนี่ยพรีเมียมนะพรีเมียมเลยนะครับ น้ำหนักต่อข้างของเจ้า เอส สามสิบเอ็ด อันนี้นะครับ เมื่อกี้ชั่งแล้วนะ อยู่ข้างละประมาณ แปด กรัมนิดๆเองนะครับ ใส่แล้วไม่ได้หนักหูนะ ก็จะเวลาสวมใส่เข้ามาเนี่ย ก็เห็นเขาว่าเนี่ยให้ดึงตัวก้านตรงนี้ลงมาด้านล่างนิดหนึ่งเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับ แล้วลำโพงก็จะไปจ่ออยู่ที่รูหูเราทันทีนะ ใส่ไปวิ่งนะครับ ผมก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้ใส่แบบนี้สองข้างเลยนะ เพราะปกติเวลาจะมีหูฟังแบบเลือกได้ข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยผมจะใส่เอาไว้วิ่งแค่ข้างเดียวนะครับ วันนั้นเนี่ยได้ลองเอาไปใส่สองข้างเลย รู้สึกว่าใส่สองข้างเสียงมันคมชัดกว่าใส่ข้างเดียวเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหูฟังอันนี้เนี่ยเขาสามารถไปเซตตัวการ control ของหูฟังได้ทั้งซ้ายและขวานะ ผมก็ใช้แอปพลิเคชันของเขาอันนี้นะครับ ของแอปพลิเคชัน 1More เนี่ย Customize Setting นะครับ ว่าสามารถ setting ให้การแตะสองครั้งข้างซ้ายเป็นหยุดเพลง เป็นเล่นเพลงได้นะ จะเซตแบบนี้เหมือนกันทั้งสองข้างก็ได้ว่าแตะสองครั้งเป็นหยุดเพลงแล้วก็เปิดเพลงนะครับ หรือว่าผมก็จะ เซตแตะสามครั้งเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับของข้างซ้ายและข้างขวาอะไรเงี้ย ผมก็เลยต้องใส่สองข้างอันนี้นะครับ และยังสามารถเซตหนึ่งครั้งให้เป็นลดเสียงก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะจะมีการเซตได้ทั้งซ้ายและขวานะทั้งเรื่องของอาการ boost เสียงเบสขึ้นมานะครับ ก็สามารถไปเลือก preset ตัว Equalizer ของเขาได้นะ เขาจะมี preset ของเขาอยู่ประมาณ สี่ แบบนะครับ เรื่องของเสียงเวลาเราใส่ไปวิ่งด้านนอกนะ ต้องยอมรับว่าเสียง ถ้าบริเวณโดยรอบนะเสียงดังมากๆ อย่างเช่นเสียงรถเสียงถนนเสียงดังมากๆเนี่ยเพลงที่เปิดเนี่ยอาจจะได้ยินไม่ครบถ้วนมากนะ แต่ถ้าวิ่งในสถานที่ที่เงียบๆหรือว่าไม่ได้ดังมากเนี่ยเพลงที่เปิดเนี่ยโอเค ถือว่ารับได้เลยนะครับผมใส่ไปวิ่งแล้วมันจะหลุดไหมแบบนี้นะครับหูฟังแบบนี้เวลาเราใส่แล้วมันล็อกหูแบบนี้แบบที่เขาแนะนำนะ วิ่งไปแล้วเนี่ยวิ่งเร็วๆก็ไม่หลุดนะมันเกี่ยวโอเคนะด้วยด้วยวิธีการที่เขาดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยโอเคเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นการใส่ปั่นจักรยาน อันนี้ก็หายห่วงนะ เพราะว่าผมเคยใช้ไอ้พวกหูฟังที่เป็น Open Ear แบบนี้แล้วนะ ถ้าเขามีตัวล็อกแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเวลาเราปั่นจักรยานแบบนี้โอเคนะครับผมแล้วก็ยังได้ยินเสียงรอบข้างด้วย เพราะมันไม่ได้เป็นอะไรที่อุดหูไว้นะยังไงเสียงมันเข้าในรูหูเราแน่นอน อันนี้ผมกำลังทยอยทยอยทำอยู่ ซึ่งในนี้เขาจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Burn In ด้วยนะ เราก็ต้อง burn ลำโพงมันก่อนเนี่ย อันนี้ก็ทยอย Burn In ตัว ลำโพงมันอยู่นะครับ ก็จะเชื่อว่าถ้า burn ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเสียงมันจะดีขึ้นนะ ตอนนี้ burn ได้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าวันแรกนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนะ เวลาเรา burn in ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นยังไงบ้าง หรือว่าถ้าใครเคยใช้อันนี้อยู่แล้ว burn in ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเสียงแตกต่างจากวันแรกยังไงพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม เวลาใส่ไปฟิตเนสเนี่ยก็โอเคนะ เวลาเราใส่ไปเดินในลู่วิ่งในลู่โอเคนะครับ ก็คือใส่แล้วโอเค แต่ถ้าจังหวะที่ต้องนอนสมมตินอนเงี้ยมันอาจจะมีหลุดหลุดบ้างนิดหน่อยนะ อันนี้อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นอนนะ โอเค มันเกี่ยวหูโอเคอยู่นะครับผม คุณภาพเสียงเวลาเราอยู่ในฟิตเนสเนี่ยโอเคนะ ถามว่ามีเสียงเล็ดลอดเวลาเราเปิดเพลงดังๆมากๆ ให้คนข้างๆเขาได้ยินไหม คิดว่ามีนิดหน่อยนะครับผม แต่ผมไม่ได้หมายนะ เพราะว่าเราฟังเพลงนะก็แชร์กันได้นะครับ ส่วนเวลาใส่ไปขับรถใส่ฟังประชุมนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เสียงคมชัดดีนะ ผมก็ชอบใส่เวลาใส่ฟังคอนเทนต์ ใส่ตัดคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็โอเคนะ แต่นะครับ รู้สึกว่าบางจังหวะเวลาเรา pair กับคอมพิวเตอร์เวลาตัดคอนเทนต์บางครั้งนะ สัญญาณมันจะ delay บ้างนิดหน่อยบางครั้งนะครับ แต่ก็ยังใช้ตัดคอนเทนต์ใช้ดูหนังฟังเพลงอยู่ แล้วก็ยังใช้ประชุมอยู่โอเคนะครับผม แล้วก็ติดเรื่องหนึ่งนะของ One More เนี่ยผมรู้สึกว่าไมโครโฟนของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้คมชัดมากนะ แต่ยังอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ เรื่องของคุณภาพเสียงนะครับ ถ้าเป็นเพลงพวกเบสหนักๆ อย่างเช่น อี ดี เอ็ม Hip Hop เนี่ย ก็ถือว่าให้รายละเอียดเสียงได้โอเคนะ แต่พวก One More เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตึบมากนะ ถ้าใครคาดหวังเบสตึบมากๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้มากขนาดนั้น ถ้าให้คะแนนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงสี่จุดห้า เรื่องของเบสนะ แต่ถ้าเรื่องของเสียงกลางเสียงแหลมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ รายละเอียดโอเค รวมๆกันแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงที่เป็นแนวแบบฮิปฮอป อี ดี เอ็ม เนี่ยถือว่าโอเคนะครับผม เพลงป๊อปเพลงฟังสบายๆเนี่ยถือว่าโอเคอยู่แล้ว เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีเบสหนักมากนะครับ เสียงกลางเสียงแหลมโอเคนะ รายละเอียดครบถ้วนนะครับ แต่ถ้าเราใส่ไปฟังเพลงพวกนี้เนี่ยแบบด้านนอกที่มันมีเสียงรบกวนเยอะๆเนี่ยอาจจะสู้เสียงโดยรอบไม่ได้นะ เพราะว่าเสียงมันเข้าจาก ด้านนอกของหูเราด้วยนะครับผม แต่โดยรวมถือว่าในคุณภาพเสียงผมว่าให้ประมาณ สี่ถึงสี่จุดห้า เต็ม ห้า นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้าหูฟัง 1More S สามสิบเอ็ด อันนี้นะถือว่าชอบไหมก็ถือว่าชอบเหมือนกันนะ อันนี้ชอบในไซส์ของเขาด้วย แล้วก็ชอบในการที่เป็นหูฟังแบบ Open Ear แบบแยกข้างด้วยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมอะกะว่าจะใส่ข้างเดียวนะ เวลาเราไปออกไปวิ่งนะ ชอบเรื่องราคาเขาด้วยนะ ราคาเขาดีนะ แล้วก็ คุณภาพเสียงที่รับได้นะครับ ในการฟังเพลงแล้วออกไปออกกำลังกายนะ โอเคนะครับ แต่ถ้า เรื่องของการประชุมเนี่ยผมว่าไมค์เขาไม่ค่อย ชัดเจนมากเท่าไหร่นะ แต่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ และก็ส่วนของที่ติดติดนิดนึงคือเรื่องของเคสเขาเนี่ย เนื่องจากเคสเขาเนี่ยเป็นสีดำด้านนะครับ ผมเป็นคนชอบยัดยัดใส่กระเป๋าอยู่แล้วนะ เวลามันมีรอยขีดข่วนมันจะเห็นง่ายนิดหน่อยนะ แต่เขาก็จะมีเคสสีขาวด้วยนะครับ ก็โอเคนะ แต่ส่วนของเคสของไอตัว เอส ยี่สิบ เนี่ยเป็นสีเงาเงาแบบนี้นะ เวลายัดเข้าไปแล้วอะไรเนี่ย มันยังไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนมากนะครับ แต่ไอเนี่ยเป็นรอยนะ อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นรอยนะครับ อันนี้ติดๆ แต่โดยรวมไม่เป็นไรมากนะ เพราะว่าราคากับคุณภาพที่เขาทำมาเนี่ยมันมันมันโอเคนะ ถ้าเวทไปแล้วเนี่ยมันโอเคในภาพรวมนะครับ ติดนิดหน่อยแค่เรื่องของตัวเคสที่มันเป็นรอยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครอยากจะหาหูฟังแค่พันกว่าบาทเองนะ แล้วก็ใส่ไปออกกำลังกายทั้งในร่ม แล้วก็ออกไปวิ่งหรือไปปั่นจักรยานเนี่ย ผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ ราคาประหยัดด้วยนะ แต่คุณภาพเสียงอาจจะไม่ได้ perfect นะ แต่ถือว่าใช้ได้นะครับผม คำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณคิดยังไงกับหูฟังรุ่นนี้นะ กับเจ้า One More S สามสิบเอ็ด ที่ผมเล่าให้ฟังนะว่าชอบหรือว่าสนใจไหมนะว่าหูฟังประมาณพันกว่าบาทอันนี้เองนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเขาทำได้ขนาดนี้นะ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับ มีโอกาสจะได้กล่องรองเท้าจาก Keep Inbox นะครับเป็นของรางวัลสำหรับผู้ที่เข้ามาตอบคำถามนี้ แต่ผมจะมีการสุ่มจับ ผู้โชคดีนะครับที่ร่วมตอบคำถามในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกล่องเท้า Keep Inbox สามารถติดต่อตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอได้เลยนะครับผมอ่าอย่างนั้นประมาณนี้ก่อนนะครับผม หรือว่าถ้าใครมีข้อมูลอยากถามอะไรกับอันนี้นะ ถ้าผมพูดไม่ครบยังไงก็สามารถถามหรือคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือใครที่เคยใช้อยู่เนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้เช่นกันนะ มีโอกาสที่จะได้กล่องรองเท้าเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะ อย่างนั้นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะเอาอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะอ่ะอย่างนั้นประมาณนี้ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง TonixTV เอาไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับผม สวัสดีครับ